หลังจากที่ลุ้นกันอยู่นานนั้นว่าใครจะมาเป็นพิธีกรแทนกาละแมนั้น ต่างคนก็ต่างเดากันหลายคนอาทิเช่นแอนทองประสม หรือตัวแม่อย่างกิ๊กสุวัจนีและแพทณปภา ซึ่งบอกได้เลยว่า วืดทุกสำนักที่เดามา วันนี้เราจะมาเฉลยกันค่ะ ว่าใครคือพิธีกรที่มาแทนกาละแม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่มี
โอ้นี่
มีเพลงใหม่เปิดให้แบบนี้เลยเหรอฮะ
ถูกต้อง
โอ้โห
แซ่บขนาดนี้ต้องบอกว่าในที่สุดนะคะ เลขที่ออกก็คือพี่หนุ่มกรรชัยของเราค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าไม่คิดมาก่อนจะต้องกลับมายืนตรงนี้อีก
อ๋อ ใช่สิ
คือที่ตรงนี้มันเป็นที่ของพี่มาก่อน
อืม
มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าพี่เนี่ยทำรายการมาก่อน